มา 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 ได้เวลาแจกไฟ แจกไฟ วันนี้เราจะไปแจกไฟ ตีมยังบ่อย อัปเกรดถึงนี่ นั่นไงกระสุนไฟหมด มาซื้อเป็นเบอร์เลย โอเค ศูนย์ไฟพร้อม ศูนย์เจาะเกราะพร้อม มา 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 ลำเนี่ยแหละ มาแจกไฟ แจกไฟ แจกไฟมันๆ วันนี้หน้าหนาว ช่วงนี้อากาศหนาว แจกไฟเยอะๆ คนเขาจะได้อุ่นๆ แจกไฟไหนๆ ไม่แจก มาแจกไฟในเกม มา ทีมหนึ่ง ครับ วันนี้เราจะมาแจกไฟในเกมเรือรบกันนะครับ มาแจกไฟครับผมมา วันนี้อากาศหนาวมาก ต่ำสุด 16 องศา โอเค มา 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 ใครมาพิมพ์ go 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 เนี่ย อยากจะได้ตายเป็นศพแรกคอยดู มีอะไรบ้างเนี่ย มีฮอตเน็ต ฮอตเน็ตอีกแล้ว ตายละ เอ้ย เรือบรรทุกเครื่องบินเราเอ็นเตอร์ไพรส์ป่ะ นั่นไง เอ็นเตอร์ไพรส์ เอาอีกแล้ว ลำนี้อีกแล้ว เจอทุกตา ไม่มีตาไหนไม่เจอเรือ มีแต่ป้อมปืนด้านหน้าเนี่ย ดาเมจแรงเกิน ฝั่งขวา เต็มตัว เรือแรงม้าสูงมาก มาเลยมา อยากปะทะ อยากปะทะละ ยิงมาแล้วเหรอ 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 ฮะ มา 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 รู้ไหมเราคือใคร ฮะ มาเลย มาเลย เรานี่แหละจะได้ตายเป็นศพแรก ลืมเปิดแชทด้วย ตายห่าละ เปิดก่อน มาลูกไป เราห้าว เออ ยิงก็ไม่โดน ยิงยังไงไม่โดนเนี่ย มา ติดไฟหน่อย สวย อุ่นไหม ทีนี้อุ่นไหม มา มา ดับไฟแล้วเหรอ ดับไวมากเลย หักซ้าย นะ ติดไปอีกเม็ดหนึ่งด้านซ้าย เออ โดนเม็ดหนึ่งเต็มๆ พิฆาต เรือพิฆาต สวัสดีครับผม เรือพิฆาต ฮะ สวัสดีครับผม พิฆาต มา มาเลย อยากเจอแน่ๆ เอา นี่มันติดภูเขาแล้วนี่ ด้านหน้าอะไรเอ่ย เรือประจันบานใช่ไหม นั่นไง ประจันบานหนึ่ง ว้าว หันป้อมปืนมาแล้ว หักซ้ายเต็มกำลัง เงียบ โอ้โห ยังโดนอีก ยิงไปยิงไป ติดไฟไปจ้า วันนี้มาแจกไฟ ห้าวจังเลย โตโดโดโด โตบิโดโตบิโด เอ้ยไม่โดนไม่โดน อย่าไปด้านหน้าอย่าไม่งั้นไม่รอด หักซ้ายหักซ้าย เออ โตบิโด ไปเลย มาฮะวันนี้ห้าวันนี้ห้าดับไฟแม้ยังติดไฟอีกนะ ไปติดไฟมาแต่ไหนครับเนี่ยร้อนแรงเอาเรื่องนะ เอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ มามามาเฮ้ติดไฟแล้วเหรอ ติดไฟแล้วเหรอ โตปิโดไปแล้วครับผม ยิงมาแล้วหักซ้ายเลยซ้ายซ้ายกดซ้ายไม่ติดงั้นไม่เป็นไร โตปิโดไม่ต้องหลบชนโตปิโดเลยห้าวหนัก วันนี้ห้าวฮะวันนี้ห้าว วันนี้นักห้าว ดับไฟแล้วเหรอโหลดกระสุนไฟด่วนซ่อมเรือเร่งความเร็วใบพัดเรือ รู้สึกว่ามีอะไรด้านหลังก็ไม่รู้เหมือนโตบิโดจะไล่ตุด โอเคจริงด้วย ว้าวเรือประจันบานสองลำว้าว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 เดี๋ยวจะชนโดปะเนี่ยจะชนโดปะเนี่ยไม่ชนโอเคงั้น bye bye ไปละ อ้าวติดไฟมาแต่ไหนเนี่ยติดไฟแล้วเหรอ เฮ้ยมันมาอีกลำหนึ่งเนี่ย โอ้โหสามลำไปแล้วจ้าหยอน โตบิโด ไปแล้วเว้ยไปอยู่แล้วอี ไปแล้ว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 บ๊ายบาย ไม่อยู่หรอกใครจะไปอยู่เรือมันเยอะขนาดนี้ โอเครอดักรอดักเพื่อนเราอยู่ตรงนี้หมดเลย ชนโดชนโด โป๊กไม่เลี้ยวหลบด้วย หลุดปะเนี่ย ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดเอ๊ะติดไฟไปไอ้หนอ มามามาติดไฟไปดับไฟไหมไม่ดับใช่ไหม ไม่ดับงั้นเปลี่ยนศูนย์ นี่ยิงไม่โดนหรอกยกเว้นไอ้ลำนี้มันจะยิงโดนเรา หักซ้ายเลยจ้ายาวๆรู้ไหมเราคือใครเราคือนักห้าวในตำนานหักขวาด่วน โดนเน้นๆเลย โดโหลดเสร็จยังโหลดเสร็จแล้วปล่อยโด โอเคซ่อมเรือด่วน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย หาวเรือบรรทุกเครื่องบินก็มาปล่อยโดใส่อีกแม่โดกับโด โดกับโดใครจะได้คิว โดโดเอาดิ เออตายไป แตกไปแล้วหนึ่ง ไฟติดไปห้าเฮดเฮดไมครับเรือน้ำเรือดำน้ำตรงไหนเนี่ย โอ้โหลำนี้อีกแหละไอ้แปดป้อมปืน หวัดดี โหลดศูนย์โหลดศูนย์ถอยหลัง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 ดีสุด เออหลบอย่างนี้แหละ มันจะคิดว่าเราเดินหน้าแต่ที่จริงเราไม่ได้เดินหน้าเราถอยหลัง เล็งไปหอบังคับการ ระยะขนาดนี้ไม่รอดหรอกนะติดไฟไปอีกหนึ่งเอ้ยเราไม่ได้เดินหน้าเราถอยหลัง เฮ้ย เลยพิฆาตพิฆาตก็มาเลยใครอยากเล่นก็มาเลยครับผมใส่เดือนทั้งหมด มามามา โดไปแล้วนะโดไปแล้วนะโดไปแล้วนะตุ้ม นั่นไง เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น เวลาตายนี้เล่นดีไปเฮ้ย มามามา นี่มันห้าวได้ใจจริงๆโคตรมันเลย แต่เสียตัวซ่อมไปเยอะมาก โอ้ลำนี้ผมแพ้ทางเลยอะ ตายละ ยิงติดภูเขาอีก ไปไป ชื่อเรืออะไรอีกนั่นน่ะ ติดไฟหน่อยวันนี้มาแจกไฟ รู้ว่าจะตายก็ติดหน่อยเถอะขอร้อง นี่กูยิงปลาโลมาปะเนี่ยไม่ตายสักที ยิงไม่โดนเลยโอ้โหเรือบรรทุกเครื่องบินตายแล้วโดนซ้ายขวาเลยดูดิ <laughs> โดนทั้งซ้ายทั้งขวาตายแล้วตายแล้วตายตาย โห damage 400,000สุดยอดจะ500,000แล้วขอน้อย500,000นะยังไงก็เขาก็นี่อยู่แล้วแหละ ตอร์ปิโดเหลืออยู่8ลูกก็เอาดิ ลำนี้เฟี้ยวเงาะไว้เถอะ โอเคเหมือนว่ามันจะไปทางโน้นนะ ลำนี้มันเล็งแม่นไปในฮอตเน็ตฮอตเน็ตโอ้ยขนาดนี้ กะไม่เป็นแล้วแหละเล็งไม่ค่อยโดนหรอก ใส่ได้เลย นะฉลาดฉลาดอยู่ห่างๆใช่แบบนั้น ไปป้อมปืนหันซ้ายทีนี้ โหไม่ตึงเลยไม่ตึงเลยนะไม่ตึงเลยฮอตเน็ตก็จะตายแล้ว ขอไฟอีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งพอลูกหนึ่ง มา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 เลยจ้า เอ้ยยิงได้แล้วยิงได้แล้วยิงเลยยิงเลยก่อนมันจะตาย ขอหน่อยฮอตเน็ตติดไฟหน่อยติดไฟ ไอ้นี่ก็เอออย่างนั้นแหละ ติดไฟไปไอ้หนอ โอ้โหห้าวได้ใจจริงๆได้เงินมาเป็นเบอร์เลย มาอีกสักตาค่อยปิดเต็ม โหอย่างมันเลย มาจุดพร้อมตัวซ่อมไม่พร้อมไปเช็คแป๊บไปซื้อก่อน โอเค3อ่ะอีกอันหนึ่งทองหมดเรียบร้อยไปห้าวอีกตาหนึ่งแล้วค่อยปิดเต็ม วันนี้ห้าวนักห้าวเข้าสิง โอ้ยแมปนี้สวย มาเลยจ้าหรือเปล่าว่าเราห้าว ออกทางไหนดีเอ่ยขอเรือประจันบานเยอะๆมันยิงแรงก็จริงแต่มันโหลดศูนย์นาน FC ก็พิมพ์ชื่อเรือมาไม่เลิกเลย ไม่อะไรเนี่ย มีฮอตเน็ตอีกแล้ว UFO แล้วนะ โอเค รู้สึกว่าด้านหน้าเรา จะไปได้เลยไปได้เลย ออกฝั่งนู้นเรือมันก็เยอะดีไปเฮ้ยประจันบานซะด้วย ไม่อยากสู้กับ ว้าว ไม่อยากสู้กับพวกเรือ ลาดตระเวนเท่าไหร่มันโหลดกระสุนไว บุกไปเลย ใครมันบีบแต่เล่นเนี่ยเอาบีบด้วย มาเลยจ้าวันนี้เรามาแจกกระสุนไฟ เรามาแจกไฟเรือทำไมเรือมันเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยกัปตันเรือน่าจะเมา ตอนนี้คือไม่มีอะไรทำแล้ว แต่นี้เรือก็ยกซ้ายยกขวานะฮะ เรือมีเรือที่พี่ใช้อยู่คือเรือของปต ปทอะไร ไม่รู้อันนี้เรือโซเวียต เรือมันแรงมาก เรือมันแรงจนหยุดไม่อยู่ โอเค รู้สึกว่าด้านหน้าเราจะโล่ง ออกฝั่งนู้นก็หมดเลย จบแล้ว งั้นเราก็ไปออกฝั่งนู้น นักข่าวเข้าสิงจ้าเครื่องบินมาแล้วจ้า เตือนเพื่อนเราหน่อยเตือนเพื่อนเราหน่อย ยิงไปเตือนไป จะได้หลบกันทัน มาโห ไปดีไหมเนี่ยไปแล้วกูเจอแต่โอ้ตายตายตาย มาใส่เดี๋ยวเรือพิฆาตก่อน เตรียมตัวเลยเตรียมตัวรับโด สนเจาะเกาะไม่ต้องสนไฟพิฆาตเนี่ย รีบด้วยเพราะว่าประจันบานมันจะมาละประมาณ2ไม่เกิน2นาทีมันมาละโอเคตรงนี้ เฮ้ยประเภทเดียวกันเลยเรือประเภทเดียวกัน มันปล่อยโดมันปล่อยโด นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่อยากชาร์จว่ะ ชาร์จแล้วเผื่อลาดตระเวนมาคุณชิปหายเลย งั้นปล่อยโดดักหน้าตรงนู้นไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วเด้ออีอี มากวนตีนเขาเล่นเฉยๆไปแล้วเปลี่ยนศูนย์ไฟ ยิงก็ไม่โดน เลี้ยวมาพอดีเลยไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ยิงมา ยิงมา นั่นแหละ สวยดิฟได้ทีนี้ โดนโตปิโดไปจ้า โดนโดไปจ้า หยอโอ้ย เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าลืมดูลืมดู ตาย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 วันนี้แหละตายตาย หักเลยหักหักดวนดวนดวน โอ้ยนี่เราต้องมาบวกกับลำนี้ใช่ไหมเนี่ย ยิงมายิงมา โอ้ยลืมดูเลือดเลย ตายหาละ ไปหาเพื่อนก่อนติดไฟไปติดไฟไปติดไฟก็ไร้ประโยชน์ละ ดิฟเลยดิฟดิฟดิฟ สวยสวย ฝั่งนู้นระวังเตรียมตัวปล่อยโด ปล่อยโด โอเคสวย ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนมันเล็งมาที่เราดิฟเลยดิฟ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  เครื่องบินมาเครื่องบินมา เพื่อนจ๋าเพื่อน ขอหลบหน่อย ขอหลบหน่อย จัดใจเงี้ยว มันยังติดไฟอยู่นี่หวะ เอ้ย อยู่หลังเพื่อนทัน โอเคโอเค แม่เป็นไงห้าวดีนัก เกือบตายเลยไหมล่ะ โอเคยิงได้ทีนี้ ติดไฟหน่อยติดไฟติดไฟเพื่อนมาละกำลังเสริมมาเบรกได้เบรกได้เบรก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  โหเห็นสภาพทีมแบบไม่รู้อนาคตของทีมเลย นี่ตายแน่นอน นั่นไงไปแล้วศพหนึ่ง ด้านขวายังไง โตปิโด ปล่อยไปเอก ปล่อยไป มาแจกไฟหรือมาเราจะมาตายเนี่ย ถอยแล้วเพื่อนโชคดี ไอ้ลำนู้นก็ยังอยู่อีกเนาะเนี่ย ตายแล้วเห็นอนาคตของทีมเลย ยิงใส่ลำนู้นหมดเลย ติดไฟหน่อยติดไฟ ติดไฟ นี่ขนาดเล็งใส่หอบังคับการแล้วเนี่ยโอเค โดนตอร์ปิโดไป มาแล้วนักห้าวเข้าสิงอีกรอบ บูเลยจ้าเห็นว่าเรือเขารั่วแล้ว ศูนย์เจาะกอ ในนั้นลำนิ่งไอ้ลำนั้นนิ่งเลย อ้าวเพื่อนกูแตก ไปละ ไปละตายโดนเรือรั่วเรือมันรั่วจนตาย โอเค โตไปโดอีกแล้ว โตไปโด ปล่อยไม่ทันไม่เป็นไร นั่นไงพี่คาดเจออีกแล้วลำหนึ่ง อีกลำอีกลำ อีกลำที่ไหนลำเดียวนี่นะ ลำเดียวกันเลย มันปล่อยโดอีกแล้วโอ้โดเป็นบือ เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน โอเคฝั่งโน้น ลำอะไรวะนั่นน่ะ แจมหน่อยเออ บิสมาร์กนี่นะ เออลายคุณ เห็นลายแล้วก็รู้เลย หนีละหนีละหนีละหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนไม่งั้นตายหนีก่อนหนีหนีหนี ซ่อมเรือเร่งความเร็วใบพัดเรือด่วนๆขอด่วนๆ โอ้ตายแล้วเหลืออยู่คนเดียวจ้า นี่มันนักห้าวเข้าสิงหรือจะตายสิมองเฮงก่อนเนี่ย โอเค ยิงมาละ ตึ๊บตึ๊บโอเค ด้านหน้า ปะปืนหันขวาโอ้ชิบหายแล้วและอย่าประชิดเลย เวรกรรม เอายิงว่าวยิงว่าวยิงว่าว ยิงว่าวยิงว่าว โตบิโดโตบิโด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  ตายก่อนจ้า damage 200,000แองอีกรอบ สีมองเฮงเรียบร้อยโอ้จบแล้วตาหนึ่งแพ้ตาหนึ่งชนะสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวเต็มตัวปิดทีมดีกว่า โอเคครับลำนี้เฟียวเงาะดี ดิฟมันๆ ไปซื้อได้ราคาล้านกว่าบาท ไปซื้อในชีวิตจริงก็ได้นะเราเล่นเราเล่น โอเค bye bye ครับผมนะ ปิดธีมละ